คนอุทัยคนอุทัย บ้านใครอยู่อุทัยธานีมั่งด้านหน้าส่งเสียงหน่อยเร็ว
สวัสดีอุทัยธานี บ้านผมอยู่อุทัยเคยไปบ้างไหมน้องพี่ คนอุทัยน้ำใจดีดีไปเที่ยวดูสิรับรองต้องถูกใจ หากนั่งรถอย่ามัวใจลอยถึงท่าน้ำอ้อยให้เลี้ยวเข้าไป ถึงตัวเมืองจังหวัดอุทัยจะไปเที่ยวงานใหญ่คนเหนือใต้เขารู้ดีอย่างที่ว่าผมไม่ได้คุยโองานตักบาตรเทโววัดเขาละสี ออกพรรษาเขามีทุกปี บุญบั้งไฟบ้านผมก็มีอยู่ร่องตาทีถ้าใจดีเชิญไปดู เขาพาและเขาพยาพายเรือทั้งสวยเรือเฟือสมไม่เบื่อและชมตรู น้ำตกกีซ่าใสมาก็รู้ วัดท่าสูงอยากให้ท่านไปดูห้วยขาแข้งก็ดูมีสัตว์อยู่มากมายสาวอุทัยสวยน่าสะออนใครได้เป็นคู่สอนรับรองต้องถูกใจ ไปอุทัยไม่ต้องอุทธรคำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัยถ้าคำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัย อุทัยธานีทรงศรี